ขุดเข้าไปเจ้าพวกตุ่นทั้งหลาย อีกไม่นานพวกเราก็จะรวยเละกันแล้ว
ทำอะไรอยู่ล่ะเจ้าโม ลุงพีเห็นขุดดินกันวุ่นวายไปหมด
โมกำลังจะรวยแล้วยังไงล่ะลุงพี อีกไม่นาน โมและทีมงานก็จะขุดเจอขุนทรัพย์ทองโกโบริกันแล้วล่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าพี่ชายในตลาดจะใจดี ขายลายแทงมาให้ในราคาไม่กี่บาทเท่านั้นเนาะ
ว่าแต่เอ็งเล่นขุดกันลึกขนาดนั้น เดี๋ยวดินมันก็ถล่ม เกร็ดความรู้กับลุงพีตอน ขุดดินทำไมต้องใช้ sheetpile และค้ำยัน
ฮะดินที่โมขุดมาตั้งนานถล่มลงมาหมดเลย แต่ยังดีนะ ที่ทีมงานโมเป็นตุ่นนะ เลยรอดกันมาได้
เฮ้ย เจ้าโมเอ้ย รู้ไหมในการก่อสร้างอะไรก็ตามนะนะ ถ้ามีการขุดดินด้วยแล้ว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอยู่เสมอคือความแข็งแรงและความปลอดภัยของงานขุดดินระหว่างงานก่อสร้าง เพราะสภาพของดินในแต่ละพื้นที่ที่ขุดก็แตกต่างกันไป รวมถึงต้องดูสภาพพื้นที่และขอบเขตรอบๆหลุมที่เราขุดด้วยว่า มีน้ำหนักอะไรที่วางอยู่บ้าง เพราะน้ำหนักที่วางอยู่รอบๆนั้นก็มีผลต่อเสถียรภาพและแรงที่กระทำกับหลุมขุดเช่นกัน รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่อยู่รอบๆก็อาจได้รับความเสียหายจากการขุดดินที่เกิดจากงานก่อสร้างเช่นกัน ถ้าจะให้อธิบายการขุดดินแบบง่ายๆ โดยไม่คิดน้ำหนักของดินและสิ่งปลูกสร้างแรงดันของดินก็จะเหมือนแรงดันของน้ำที่แปรผันตามความลึกของหลุมเจาะ ยิ่งขุดลึกก็ยิ่งมีโอกาสที่หลุมที่ขุดจะล้มลงมา และหากมีน้ำหนักของสิ่งปลูกสร้างหรือดินวางอยู่ข้างบน น้ำหนักก็กดก็จะทำให้แรงดันเพิ่มขึ้นอีก ทำให้การขุดโดยไม่มีค้ำยันทำได้ระยะความสูงที่ลดลง ดังนั้นในงานก่อสร้างนะจึงมีการใช้กำแพงกันดินและค้ำยัน ที่อาจเป็นแบบชั่วคราวอย่างการใช้ sheetpile หรือถาวรอย่าง retaining wall ซึ่งก็ต้องขึ้นกับวิธีการใช้งานและสภาพหน้างาน ซึ่งที่สำคัญมากในการขุดดินและการก่อสร้างโครงสร้างใต้ดินแบบนี้ก็คือลำดับขั้นตอนในการก่อสร้าง เพราะโครงสร้างระหว่างการก่อสร้างเองก็เป็นโครงสร้างเหมือนกันยังไงล่ะ
ลุงพีไอ้เรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อนเถอะรีบมาช่วยโมขุดหาทองโกโบริดีกว่า